การชำระเงินและส่งมอบทรัพย์สินภายหลังการขายทอดตลาด ภายหลังจากการขายทอดตลาดทรัพย์สินของผู้อยู่ในบังคับของมาตรการบังคับทางปกครองแล้ว มีหลักเกณฑ์ในการชำระเงินและส่งมอบทรัพย์สินดังต่อไปนี้ กรณีสังหาริมทรัพย์ เมื่อผู้เสนอราคาสูงสุดได้ชำระราคาครบถ้วนแล้ว ให้เจ้าพนักงานมอบทรัพย์ให้โดยไม่ต้องทำสัญญาขายทอดตลาด หากทรัพย์มีราคาสูงมาก หรือมีเหตุผลพิเศษประการอื่น เจ้าพนักงานอาจอนุญาตให้เลื่อนการชำระราคาส่วนที่เหลือได้ แต่ไม่เกิน สิบห้า วัน นับแต่วันขายทอดตลาด เว้นแต่สังหาริมทรัพย์นั้นเป็นสิทธิต่างๆ ที่เจ้าพนักงานเห็นว่ามีมูลค่าสูง ให้ทำสัญญาขายทอดตลาด ซึ่งจะกำหนดระยะเวลาการชำระราคาส่วนที่เหลือไว้ในสัญญา กรณีสังหาริมทรัพย์ที่ต้องจดทะเบียน หรืออสังหาริมทรัพย์ ผู้เสนอราคาสูงสุดต้องทำสัญญาขายทอดตลาด ที่กำหนดระยะเวลาในการชำระราคาส่วนที่เหลือไว้ และเมื่อชำระราคาครบถ้วนแล้ว เจ้าพนักงานจะแจ้งให้นายทะเบียนจดทะเบียนโอนทรัพย์ให้ หากผู้เสนอราคาสูงสุดไม่ชำระราคาส่วนที่เหลือ ตามกำหนดเวลาในกฎกระทรวง หรือในสัญญาขายทอดตลาด หัวหน้าหน่วยงานจะมีคำสั่งให้ริบหลักประกัน และให้นำทรัพย์ออกขายทอดตลาดใหม่ หากราคาสูงสุดจากการขายครั้งใหม่ ต่ำกว่าราคาสูงสุดเดิม ผู้เสนอราคาสูงสุดเดิม จะต้องชำระค่าเสียหาย เป็นจำนวนเท่ากับส่วนต่างของราคาสูงสุดเดิม และราคาสูงสุดใหม่ รวมทั้งชำระค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการขายทอดตลาดครั้งใหม่ด้วย กรณีทรัพย์สินที่ต้องมีใบอนุญาตถือครอง ถ้าผู้ซื้อมิได้วางหลักประกันไว้ในการเสนอราคา ผู้ซื้อต้องวางเงินมัดจำไว้ไม่เกินร้อยละยี่สิบห้าของราคาซื้อ และจัดการนำใบอนุญาตมาแสดงภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันขายทอดตลาด หรือภายในระยะเวลาที่กำหนดในสัญญาขายทอดตลาด แล้วแต่กรณี พร้อมทั้งใช้เงินที่ค้างชำระให้ครบถ้วน ถ้าพ้นกำหนดแล้ว ผู้ซื้อนำใบอนุญาตมาแสดงไม่ได้ ให้เจ้าพนักงานริบเงินมัดจำและนำทรัพย์นั้นออกขายทอดตลาดใหม่ต่อไป เงินที่ได้จากการขายทอดตลาดให้เจ้าพนักงานหักชำระตามลำดับ ดังนี้ ค่าธรรมเนียม ค่าตอบแทน ค่าใช้จ่ายอื่นในการบังคับทางปกครอง หนี้ตามคำสั่งทางปกครอง ซึ่งรวมดอกเบี้ยและต้นเงิน หากมีหน่วยงานของรัฐแห่งอื่น ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ตามคำสั่งทางปกครองในกรณีอื่น ที่แจ้งขอรับเงินส่วนที่เหลือ ให้ชำระเงินส่วนที่เหลือให้หน่วยงานนั้นๆก่อน หากยังมีเงินเหลือ ให้คืนแก่ผู้ถูกยึด หรือผู้ถูกอายัด หรือบุคคลอื่นซึ่งมีสิทธิ์ได้รับ การขอรับเงินส่วนที่เหลือของหน่วยงานของรัฐแห่งอื่น และการคืนเงินที่เหลือให้แก่ผู้ถูกยึด หรืออายัด มีหลักเกณฑ์อย่างไร ติดตามต่อได้ที่ ศึกษาข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กฤษฎีกา ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา Better Regulation for Better Life.